เรียบร้อยก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกบอกเลย สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาสุ่มทีมไต่แรงนะตอนนี้ผมก็อยู่แรงไดมอนด์นะครับผมโอเคมาดูว่าเกมนี้ทีมจะแบกผมหรือว่าผมจะไปแบกทีมนะครับผมแล้วเกมนี้ผมก็จะเล่น M60 นะโอเคจะตึงแค่ไหนไปชมกันในเกมเลยครับ Let's go แล้วลงทุย มาถึงก็ลิ้นพันเลย แล้วเราลงเมืองอะไรกันเนี่ย เมือง ลานประลองหรือเปล่า ลานประลองพังๆ แล้วมีกล่องด้วย โอ้โหไม่มีของเฮียอะไรเลย ก็ขอพูดแบบ ตึงๆหน่อยละกัน แล้วมีตี้เราลง อยู่ตี้เดียว มันไม่เดือดเลยอ่ะเพื่อน แล้วมาดูเกมนี้ว่าผมจะแบกทีมได้หรือเปล่านะ มาดูว่าไม่รู้ทีมจะแบกผมหรือว่าผมจะแบกทีมนะเกมนี้อ่ะ แต่เกมนี้ผมอยากเล่นปืนไอ M60 นะ ที่เวลานั่งยิงมันจะเร็วขึ้นนะ ก็ไม่รู้สวย มันจะดีดขึ้นมาทำเพื่ออะไรอีก ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะ เราต้องมารอดูกัน เราต้องมารอดูกันเด้อ แล้วได้ซองยาวมาละ แล้ววิ่งหาตัวมา ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก ก็เหลือ32คนละ ก็ลดไปไวอยู่นะ จากประมาณ50คนปะ เกมหนึ่งน่าจะ50คน แล้วเล่นมาตั้งนานแล้วนะไม่รู้เลยว่าเกมหนึ่งมีกี่คนไม่ได้ดูเลยวะ ก็ประมาณ50อะมั้ง ก็ลดไปประมาณ10กว่า17อะ แล้วเราจะไปวงฟ้ากันด้านหน้า แล้วมีเหรียญอยู่800ใช้อะไรดี ซื้อหนมกินได้หรือเปล่า อยากกินวะ อยากกินน้ำอยากกินอะไรเงี้ยอยากกินกระสุนปืน อุ้ย ไอพ่อหนุ่ม ผมอยากกินกระสุนปืนว่ะ อุ้ยซ้ายก็มีว่ะด้านหน้า แล้วไง เจ็บไปอีกหนึ่งประมาณ3ตัวนะอุ้ย บ้านด้านล่างมีตัว แล้วซ้ายมือ นั่นไงเรียบร้อยตัวนี้ตาย เรียบร้อยทัศยะก็ช่วยคุณไม่ได้นอกจากมีเพื่อนอยู่นะ ไม่น่าจะมีเพื่อนชุบนะ ปล่อยซึมแค่นั้นแหละอุ้ย แล้วมีคนเห็นผม มาอยู่ด้านบน วิ่งใส่เลย ไม่รู้เพื่อนไม่มาช่วย น่าจะอยู่ด้านบนนะ สวย โอ้โห ขอพันยาก่อนก็ไม่ฮะ เพื่อนชุบโคตรไวอ่ะ แล้วเดี๋ยวต้องเจอการล้างแค้นอย่างแน่นอน บอกเลย พี่ไม่เข็ดพี่ไม่กลัวพี่ไม่อะไรทั้งสิ้น ต้องเจอการล้างแค้นอย่างแน่นอนแล้วไอ้ตัวที่ผมยิงดาวที่ใช้โซเนีย สรุปว่า ไม่ตาย ไม่รู้เพื่อนเอ้ยสวย เราได้ปืน M60 มาแล้วนะครับผม ช่วงนี้ผมเริ่มติดใจปืนนี้ละเวลา นั่งยิงโคตรเร็วอะรัวโคตรแรงโคตรลั่น โคตรอันตราย ดูดิ เรียบร้อยเก็บไป2ดูดิว่าโหดขนาดไหนอุ๊ยได้ซองอีก สวยเลยครับแบบนี้ไม่ต้องไปหาไหนไกล บอกเลยว่าลั่นโคตรโหดถ้านั่งนะ
มาช่วยหน่อย
ใครที่ชอบนั่งยิงนะแนะนำเลยปืนนี้ M60
อดทนไว้
แล้วใครตุ๋ยอีก เรียบร้อยก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกบอกเลย ไอตัวนี้ที่มาแจมผม ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกนะ พี่บอกตรง แล้วมีอีกด้านหน้า ใส่ไป บอกเลยว่าไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอก วิ่งใส่เลย เรียบร้อยตายครับผมไม่มีเพื่อนชุบหรือว่ามาคนเดียวก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเหลือ27แล้วด้านบนมีเพื่อนอุ๊ย ดูดิ มันยอมยิงผมอ่ะไอตัว เพื่อนผมจะ โอ้โหจะวิ่งชนมาละไอ้เหี้ยมันยังไม่เห็น เหลือเชื่อ แล้วอะไรนะ airdrop ด้านหน้า ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะแต่ว่ามีคนยืนอยู่นิดหน่อยนะ ขึ้นขีดอยู่สีขาวๆมีตัวครับผม2ตัว อยู่ไหนวะ เห็นละด้านล่าง ต้องเจอนี่ นั่งยิงไปสเต็ปนั่งยิง ดูดิตายเรียบร้อยตัวนี้เฮ้ย เกือบตาย ไหนตัวไหนวะ ด้านบน ไม่ทันวะ ไม่เป็นไร ขอไปซ้ำในตัวนี้ก่อนสวยขอบใจเพื่อน ขอบใจไอ้เกลออุ้ย โอ้โหตัวนี้มันได้มุมดีวะ โดนไปดี ดีแค่ไหนซับโผล่ออกมานิดเดียวผมก็เก็บคุณได้บอกตรง แล้วได้อะไรนะซองยาวอัพ3มา เก็บไปอีก2คิวชิ
ขอยาหน่อย
ว โคตรโหดโคตรอันตราย ยาหมดด้วยอุ้ยเฮีย สวยอุ้ย เฮียสวย แต่ตัวนี้ของโคตรเต็มโคตรฟูเลยว่ะ แล้วได้เกราะ4มาด้วยผม โอ้โห
ของอยู่นี่
โคตรโหดเกิน แล้ว skill ที่ผมเอามาวันนี้ก็คือแอนดูแล้วก็ ไอ้นกอินทรีแล้วก็ลูน่าแล้วก็ลิงนะครับผม ใครที่อยากแบบ ไม่เคยเล่นเซตนี้ก็ลองได้นะ
เดี๋ยวชุบให้
มีแบบ เกราะแบบถึกขึ้น ยิงแรงขึ้น ยิงรัวขึ้น แล้วลิงก็สามารถหลบศัตรูได้อีก ครบเครื่องบอกเลย skill นี้ เซต skill นี้ก็คือครบเครื่อง
Mission accepted.
ครบเครื่องครบครัน แต่ด้านหลังเรา
พบศัตรูแล้ว
เอาไงดีอะ ไอ้เหี้ยวงก็มาวงก็บีบ น่าจะล่อให้มันมาดีกว่านะ ผมถอยให้เขาวิ่งมาดีกว่า อย่าเข้าไปเลยมันไม่น่าจะดีเท่าไหร่
พบศัตรูแล้ว
แต่เบอร์2ก็มาช่วยด้วยหรือเปล่านะ ไม่รู้อะเบอร์2อยู่ใกล้ๆด้วย ยังไง เฮ้ยเห็นหัวละเห็นตัวละ โอ้โหไม่ตาย เรียบร้อยสะบัดเมาส์ไปดิ โคตรโหด โคตรอันตรายเฮ้ยมีตัวลง ตายวงนะ ตายวงนะบอกก่อน ตายวงนะบอกก่อนไม่มาตายวงนะ อุ้ย เอาดิ ก็มาดิ เรียบร้อยตายนะบอกก่อน วงแรงว่ะ มันอ้อมมันอ้อม
คุณนะ
สวย เจอสเต็ปนั่งยิงไปดิ ไปแล้วจ้าพี่มีเครื่องดีด
มาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเพื่อนเราอยู่นอกวง ทั้งหมดเลยว่ะ จะรอดไหมเนี่ยเพื่อน อุ๊ย เมียวะโหมีคนด้วย พี่แม่งสั่งหอนใจไม่ผิด ปาระเบิดไป ปาไปอีกลูก ตายนะน่ะ เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนเราตายไปอีกหนึ่งเบอร์สี่ แล้วโอ้โหเบอร์สองเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวด้านหน้าเราโอ้โหตายหมด ตายหมด เบอร์สามก็ไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยตายให้หมด วงไม่เข้าไม่อะไรเลยเพื่อนเอ้ย แทนที่จะวิ่งเข้าวงมานะ ไม่รู้ไปทำอะไรนอกวงโอ้โหวงก็โคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวมีไอวอลอยู่ น่าจะชุบเพื่อน แต่ตอนนี้ก็เหลือ16คนสุดท้าย ท้ายสุด สงสัยทีมต้องฝากความหวังไว้ที่ผมละ ยืนแบบนี้ยืนนิ่งๆแบบนี้ก็โดนไปดีครับ10 คิวไป เลยอุ๊ยเหี้ย ใครยิงมาจากไหนวะ เฮ้ย ยิงขาไปดิ เรียบร้อยเอ้ย มีตัวรัด โอ้โห ผมรัดไม่ทันด้วยขอปัญญาก่อน ไม่ใช่ว่ารัดไม่ทันแต่ว่าอยากพันยาก่อนอ่ะไอ้เหี้ยกลัวมันตุ๋ย ต้นไม้ด้านหน้าตัวนึง ไม่รู้แหละ ขอแบกเพื่อนละกันเกมนี้ ด้านหน้า สวย เรียบร้อย ก็มาดี เหลือ4 คน ยังเห็นเนาะเพื่อนเนาะ ถ้าปืนนี้ใส่เก็บเสียงได้นะ โอ้โห โคตรอันตรายอ่ะ เหลืออยู่4 คนละ เรียบร้อยเก็บ อุ้ยหมด บูย่าไปครับผมเกมนี้ โอ้โหแล้ว M60 เราโคตรโหด Diamond 2แล้วครับผมบวก64 kill เท่าไหร่14 kill damage 5,808 นะครับผมโอเคเกมนี้เราก็แบกเพื่อนไปนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมเท่าที่ผมไหวนะบอกก่อนไปละบ๊ายบายเจอกันครับ